ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาเลยครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม ARG นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับการรีวิวทีมเหมือนเดิมนะแล้วก็ในคลิปนี้นี่คือค่อนข้างจะพิเศษครับผมเพราะว่าเราจะมารีวิวทีมที่เคยได้ทริปเปิลแชมป์ครับผมในซีซั่นเดียวนะเรียกว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างโหดมากๆเลยนะครับผมในช่วงยุค สองพันสิบ อะไรประมาณนี้นะครับผมนั่นก็คือฟูลทีม inter milan นั่นเองครับผมนะที่เคยได้เขาเรียกว่าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่น สองพันเก้า สองพันสิบ มั้งผมถ้าจำไม่ผิดนะได้แชมป์ยูฟ่าด้วยนะครับผมในซีซั่นนั้นนะก็ตัวหลักๆนี่ต้องบอกเลยว่าเอาจริงนะพอมาดูจริงๆแล้วนี่คือในเกมนี่คือนักเตะชุดนั้นเนี่ยแขวนสตั๊ดไปก็หลายคนแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะครับผมนะในทีมนะครับก็ตัวแรกครับผมแน่นอนครับซามูเอลเอโต้ครับผมปี สองพันสิบ นี่คือยุคทองของเขาเลยครับผมซามูเอลเอโต้นะคนนี้นะครับผมก็เป็นตัวหลักของทีมในชุดนั้นเลยนะครับผมนะก็ในเกมนี่คือเป็น พี เอ็น ที จี นะครับผมก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าเก่งรองจากไอคอนเท่านั้นนะครับผมปีนี้เอาจริงผมก็ยังไม่เคยลองเล่นนะสำหรับ พี เอ็น ที จี เอ โต้นะผมบวกห้าด้วยนะครับก็จะมาลองให้ดูกันในคลิปนี้เลยละกันนะว่ามันจะเป็นยังไงครับผมนะจากที่ดูมาก็น่าจะเด่นเรื่องของความเร็ว speed ต้นนะครับผมแล้วก็จบสกอร์อะไรพวกนี้ครับหาช่องผมว่าเป็นตัวที่หาช่องดีแน่นอนนะผมหลักๆเลยนะก็เดี๋ยวต้องไปลองเล่นกันดูนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมมาริโอบาโลเตลลี่ครับผมก็อยู่ในอินเตอร์ชุดนั้นเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวหลักนะเหมือนจะเป็นเอ่อดิโก้มิลิโต้มั้งครับผมนะถ้าจำไม่ผิดนะที่เป็นตัวหลักกับเอโต้นะครับกองหน้านะบาโลเตลลี่น่าจะเป็นสำรองครับผมเพราะว่าผมไปดูจากสถิติมาคือลงยูฟ่าไปประมาณแปดนัดมั้งครับผมในปีนั้นแต่ว่ายิงไปแค่หนึ่งลูกนะก็น่าจะเป็นสำรองแหละนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ดูจากสถิติของเขาในปีนั้นแล้วนี่คือน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ในเกมเป็นปี อี เอส ครับผมแน่นอนครับปีที่ top ที่สุดของเขานะครับผมตัวนี้ก็เอาจริงนะตั้งแต่ผมเล่นเขามาในหลายๆคลิปก็ไม่ค่อยเข้ามือผมเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าคนอื่นอาจจะเล่นแล้วเก่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือผมเคยเล่นแล้วผมก็ให้กลางๆนะตัวนี้ไม่ได้โหดมากครับแต่ว่ามันก็อาจจะโหดกับคนอื่นแหละนะครับ <laughs> ตัวนี้แล้วก็ริคาโดควาเลสมาผมปีกชาวโปรตุเกสคนนี้ผมก็อยู่ในชุดนั้นเช่นกันครับผมแต่ว่าก็เหมือนจะสำรองนะถ้าจำไม่ผิดครับผมควาเลสมาครับผมเพราะว่ายุคนั้นคือมีแต่ตัวแบบที่แขวนสตั๊ดไปแล้วอ่ะส่วนใหญ่นะครับผมนะก็นี่เลยครับ stat นะเอามายืนไปก่อนนะครับผมนะเพราะว่าอยู่ในชุดนั้นเหมือนกัน stat ก็โอเคอยู่ครับผมคล่องตัวเยอะจัดเลยนะสายเลี้ยงครับผมปีกสายเลี้ยงคนนี้แล้วก็มีลูกเปิด signature คือเปิดแบบไขว้นะครับผมสำหรับควาเลสมานะคนนี้ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ผมที่อยู่ในชุดนั้นก็จะเป็นซาเนตตินะที่เล่นเป็นแบ็คขวานะถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่ดิซาเนตติแบ็คขวาหรือแบ็คขวามันไมคอนหรือเปล่าครับตอนนั้นนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไมคอนนะซาเนตติเนี่ยน่าจะแบ็คซ้ายนะครับผมตอนนั้นก็ ไม่รู้ว่าฟอร์มเป็นยังไงครับแต่ว่าก็น่าจะโหดเหมือนกันครับผมในยุคนั้นคือเรื่องเกมรับนี่คือบอกเลยว่าโหดมากครับผมอินเตอร์ในยุคนั้นนะเสียดายไม่มีตัวหลักๆที่เป็นเซนเตอร์นะครับผมก็ stat ใช้เป็นปีแบบปีแบบ top ๆเลยนะมายืน ซี ดี เอ็ม นะครับผมยืนแบ็คไม่ได้แน่นอนนะก็ stat ถือว่าโหดเอาเรื่องนะครับผมคนนี้ ก็หมดแล้วนะสำหรับตัวหลักๆที่อยู่ในชุดแชมป์ยูฟ่าปี สองพันสิบ นะครับผมนะก็ที่เหลือก็จะมีเป็นหลุยส์ฟิโก้ผมที่เหมือนจะอยู่ก่อนหน้านั้นครับผมแล้วก็ไม่ได้อยู่ในชุดแชมป์นะครับผมสำหรับหลุยส์ฟิโก้นะปีแคปนะครับผมปีนี้ stat ดีมากครับเดี๋ยวไปลองเล่นดูนะ
Okay.
แล้วก็มีโลธามาติอุสครับผมคนนี้เคยอยู่อินเตอร์ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้นะก็เคยอยู่นะครับผมอยู่หลายปีด้วยนะเอามายืน ซี ดี เอ็ม ผมว่าแจ่มนะตัวเนี้ยนะครับนี่เลยนะแต่ตัวเล็กไปหน่อยนะผมว่าแล้วก็เซนเตอร์แบ็กสองตัวผมเป็นโลโรบองกับวิเอร่าครับผมจริงๆจะเป็นลูซิโอกับซามูเอลนะครับซึ่งมันไม่มีนะน่าเสียดายนะผมถ้ามีนี่คือบอกเลยว่าแข็งแกร่งเลยครับกองหลังเงี้ยแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะผมสองคนนี้ก็โหดเหมือนกันครับในเกมนะวิเอร่าจริงๆเป็น ซี ดี เอ็ม แต่ว่ายืนเซนเตอร์ได้นะครับตัวใหญ่รูปร่างดีเลยนะครับผมส่วนบองนี่ก็เก่งอยู่แล้วครับตัวนี้นะครับผมแน่นบอกเลย แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาตัวเลพีครับไม่ต้องพูดอะไรมากครับผมเป็นแล็กซอลไปถ้าอ่านผิดก็ขออภัยครับผมแล้วก็เซดริกนะครับสองคนนี้นะส่วนผู้รักษาประตูเป็นฮันนาโดวิดครับผมซึ่งในตอนนั้นนี่คือเป็นเอ่อจูโรซีซ่านะครับผมถ้าใครเคยเล่นฟีฟ่าออนไลน์สามน่าจะรู้จักกันดีนะนักเตะหลักๆในชุดนั้นนะผมคือฟีฟ่าออนไลน์สามมีนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับนักเตะฟูลทีมอินเตอร์ชุดแชมป์ยูฟ่าปี สองพันสิบ แล้วก็ผสมกับตัวเก่งๆนะครับผมนะเพราะว่ามันไม่ครบทีมก็ไม่อยากจะพูดเต็มปากเท่าไหร่นะครับผมก็มาในแผน สี่ สอง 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 นะก็ไม่ได้แผนตรงกับทีมในยุคนั้นเท่าไหร่ครับยุคนั้นใช้ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับผมแต่ว่ามันนั่นแหละใช้แผนนี้มันดูเข้ากับนักเตะในเกมมากกว่านะครับก็เลยใช้เป็นแผนนี้นะครับผมแล้วก็โค้ชจริงๆต้องเป็นโชเซ่มูรินโญ่นะแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ team color นี่คือได้ครับผมได้ตรงกับคอนเซปต์ของเราในคลิปนี้เลยครับผมแชมป์ยูฟ่าปี สองพันสิบ นะก็ได้ประกบตัวบวกสองปฏิกิริยาบวกสองแล้วก็ speed ต้นบวกหนึ่งนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับส่วนแท็กติกทีมก็ประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมครับผมเน้นเกมไวไปเลยครับกองหน้าเรามีเอโต้อยู่แล้วผมเน้นสวนกลับไวอะไรประมาณนั้นนะครับผมเปิดบอลกลางๆนะให้บาโลพอหม่งได้นะครับผม แล้วก็แท็กติกนักเตะนะครับนะก็ปรับประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับผมก็เป็นว่าเราไปลองเล่นกันดูดีกว่าผมว่าฟูลทีม inter milan ชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบ ชุดนี้มันจะเป็นยังไงผมมันจะโหดหรือเปล่านะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับผม มาครับคุณผู้ชมครับผมแชมป์ยูฟ่าของเราจะโหดขนาดไหนนะครับในเกมนะมาดูกันครับผมเริ่มมาคืนมาก่อนเลยนะครับหรือฟิโก้ จริงๆอยากเล่นพวกแบบลูซิโออะไรพวกนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าเสียดายนะไม่มีในภาคสี่นะผมถ้ามีนี่คือโคตรแจ่มเลยนะครับกองหลังดีๆจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวสองตัวกับซามูเอลนะครับผม ไหลมาก่อน อุ๊ยโอ้โหบาโลว่าจะไหลต่อครับไหลไม่ทัน ฟิโก้ฟิโก้สวยงามครับผมฟิโก้เบียดดีเฉยอะไรอ่ะ มาฝากเฮ้ยเอโต้ไปแล้วแต่มัน หาจังหวะพลิกเปิดไม่ได้ครับพลิกตักไม่ได้นะ แต่จังหวะนี้แย่งคืนมาครับสวย ไหลมาฟิโก้ครับ ฟิโก้ดึงไว้ก่อน จะจ่ายให้ บาโลแล้วกันปั่นจังหวะนี้โอ้โหรู้ครับ โดนหรือเปล่าไอ้เหี้ยโดนนั่นน่ะโอเค เอ้าไม่ไปไหนสักทีครับบอล เยี่ยมจริงว่ะ โอเค ไม่หมดครับ ยังได้ลุ้นเตะมุมครับผม เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้แล้วโฉบมาโหม่งดื้อๆเลยครับปูสกัสลูกนี้ โฉบมาโหม่งแบบเหมือนแบบล็อกไว้แล้วว่าต้องโหม่งครับต้องเข้า <laughs> แบบโหม่งโล่งๆได้ไงวะน่ะโอ้โหโดนไปครับครึ่งแรกว่าจะไม่โดนแล้วนะ เอาสวยครับลูกนี้ โอ้โหมาเฉยโอ้โหท้ายเกมเลยครับ <laughs> บอกเลยว่าตึงครับเกมนี้ตึงนะ แรง Challenger สองนี่มันตึงจริงๆครับผม เฮ้ยแต่ว่าลูกนี้เอโต้ทำดีครับผมตัดเป็นไฮไลท์เลยครับจังหวะนี้สวยงามมากครับผม สวยบาโลครับแย่งมา ให้เอโต้วิ่งสอดจังหวะนี้เอโต้เบียด เฮ้ยโอ้เซฟเฉยโอ้ยแล้วแม่งโคตรเหนียวเหนียวจนผมหงุดหงิดในตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะเมนดี้ใช่ไหม เฮ้ยเจอทีไรแม่งเหนียวจนหงุดหงิดครับลูกแบบเนี้ยมันต้องได้หรือปะ เหนียวแบบโกงอะครับผม <laughs> ถึงกับต้องบ่นเลยนะ โอเค ยังดีที่ดักได้ครับ ไม่เป็นอย่างที่คิดสักทีไหลมาตรงนี้สวย ปั่นโอ้ เมนดี้ ที่ปวดหัวกับเมนดี้แบบคุณคุณผู้ชม คือมันเหนียวเกินอะบางทีอะ เมนดี้เนี่ยเออจะเหนียวขนาดไหน <laughs> ลูกยิงสวยๆไม่เอาครับเอาคุกคิกพอนะครับผม ว่าเหนียวเกินบางทีอะเมนดี้ครับ ชิงมา ตอกส้นหนีมาได้ครับ ไหลมาครับฟิโก้ ฟิโก้เล็งแล้วไม่ถึงเอโต้ครับ เอโต้ก็ตัวเล็กนะครับก็เข้าใจได้นะ แต่ว่าเปิดไม่ถึงครับพวกเนี้ย โอ้โห ตรงเป็นตุงลูกนี้ครับมุมบักเลย มุมนี้นี่คือ เตรียมใจไว้เลยครับถ้าโดนอ่ะ เอาไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ <laughs> โอ้โห แล้วแม่งบอลตกเลยเท้ายิงเข้าเฉยครับแล้วยิงคมเฉยเลยนะจอแดนลูกากูนึกว่าอยู่นึกว่าลูกากูยิงเองลูกนี้ จิ้มมา ฝาก ให้ครับริมเส้นมา เห็นบาโลแล้วผมไม่อยากเล่นต่อเลย <laughs> ให้อะไรวะน่ะ เอโต้ เอโต้มันไม่มีช่องยิงครับโดนประกบ ปัดจังหวะนี้เอ้าเฮ้ยเอโต้ว่ะ เฮ้ย มาเฉยว่ะคุณผู้ชม บอลแล้วปั่นคมเฉยครับเอโต้เอาเรื่อง สวยดักได้ครับ มาขอลูกแบบปาฏิหาริย์หน่อยวะ โอ้โดนลุมครับเพื่อนก็เติมช้าช้า เอาสวย ตากมาจังหวะนี้เอโต้ซัดเลยเฮ้ย เฮ้ยโหดจัดลูกนี้ ยิงอย่างสวย คนให้ก็ให้ดีครับเอาเรื่องนะครับผม เอาว่ะกลับมาว่ะ กลับมาเป็นฝ่ายคุมเกมครับแต่ว่าอย่าโดนแล้วกันถ้าโดนนี่คือโดนคุมอีกเหมือนเดิม <laughs> กูจะโดนกุลิตอ่ะเออแต่ว่าเรามีโลลองบลองเว้ย เอโต้วิ่งแล้วครับโฉบไปโฉบไปจังหวะนี้เอโต้เอโต้เอโต้โฉบมา โอ้โหเอโต้ว่ะ โอ้โหจาก จากโดนนำ สองหนึ่งมาสี่สองว่ะปิดเกมแล้วครับบอกเลยเอโต้แฮตทริกด้วย โคตร perfect อ่ะ หรือไม่ก็อาจจะโดนอีกลูกนึง ผมว่านะ โอเคให้เขา สี่สามเนี่ยโดนเฉยนะครับผม โอเค ก็ rank ระดับนี้ครับมันโดนกันง่ายเป็นปกติอยู่แล้วคือถ้าใครเล่นเกมรับไม่โหดเหมือนที่ผมเป็นนะผมก็เล่นไม่โหดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เกมรุกพอได้แต่เกมรับผมไม่ไหวจริงๆครับนะคือนักเตะมันดีนะแต่ว่าเกมรับผมมันกากเองนะครับนี่นะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับฟูลทีม inter milan ชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองพันสิบนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า เล่นสนุกอยู่ครับแต่ว่าเอาจริงๆจากที่ลองมาใน rank Challenger สองนี่คือนักเตะครับกองกลางเนี่ยอย่างควาเลสมานี่คือใช้ไม่ได้เลยครับโดนเบียดนี่คือเสียเลยครับบังบอลไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็บาโลเตลลี่เนี่ยเหมือนเดิมครับผมเป็นตัวที่ผมไม่รู้สึกว่าเข้ามือผมเหมือนเดิมนะครับคือมันพลิกตัวช้าไปหน่อยอะสำหรับผมนะคือเร็ววิ่งเร็วหาช่องดีอะแต่ว่า จังหวะได้บอลแล้วพลิกตัวเล่นต่ออะไรแบบนี้คือมัน มันยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมแต่เอโต้นี่เร็วครับเร็วหาช่องดีครับผมจะมีจังหวะอย่างที่เห็นในคลิปครับผมที่วิ่งแบบเพื่อนจ่ายให้แล้ววิ่งสอดไปยิงอ่ะคือโคตรสวยลูกนั้นครับยังกระตอเรสนะครับผม นะแล้วก็กองกลางซาเนตินี่เล่นดีอยู่นะใช้ได้เลยนะครับผมกลางรับนะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามายืนกลางรับแล้วก็ถือว่าโหดเลยนะครับสำหรับฮาเวียร์ซาเนติปีอัพนะครับผมส่วนมาทิอุสก็ เฉยๆนะแต่ที่ผมเฉยๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างตัวเล็กไปหน่อยนะสำหรับผมครับ คือจังหวะชนจังหวะอะไรมันลำบากไปหน่อยนะแต่ว่าคือมันวิ่งไล่ดีอะเอาง่ายๆคือมันเป็นกองกลางสไตล์กองเต้อะไรประมาณนั้นนะนะครับผมคือเน้นไล่บอลครับเน้นทำตัวน่ารำคาญประมาณนั้นนะตัวนี้นะครับผมส่วนกองหลังก็ผมให้โลลองบองนี่โอเคส่วนวิเอล่านี่ผมรู้สึกว่าช้าไปหน่อยนะสำหรับผมคือจริงๆความเร็วเยอะนะแต่ว่าเอามาเล่นหลังแล้วมันแบบมันไม่ใช่หลังธรรมชาติอะนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมจังหวะพลิกตัวเวลาเขาเลี้ยงหนีจังหวะพลิกตัวตามนี่คือผมว่ามัน เอาไปยืนกลางรับน่าจะโอเคกว่านะครับผมสำหรับวิเอร่านะตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ INTER MILAN ชุดนี้นะผมก็ถ้าใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะส่วนใครที่มี full team โหดๆแบบนี้ผมอยากส่งเข้ามาผมรีวิวก็ส่งเข้ามาได้ทางเพจเลยนะครับผมนะรับเรื่อยๆนะสำหรับ full team นะครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ